ความลับของความมั่งมี The HAVING เคล็ดลับสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง จากกูรูผู้เลื่องชื่อที่บุคคลชั้นนำของเกาหลีใต้ล้วนขอคำปรึกษา โดยลีซอยูนและฮงจูยุน จินดารัตน์ ธรรมรงวุฒิ แปล EP 18 39 สิ่งที่ฉันต้องการจริงๆ มีความแตกต่างกันอยู่ระหว่างการรู้เส้นทางกับการเดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันดูหนังเรื่อง The Matrix อีกครั้งตอนกลับมาถึงเกาหลี บททั้งหมดดูเหมือนกำลังบอกฉันให้หนีออกจาก Matrix ความแตกต่างระหว่างการรู้เส้นทางกับการเดินไปตามเส้นทางนั้น สะท้อนใจฉันเป็นพิเศษ เพราะซอยูน ฉันถึงรู้เส้นทาง ตอนนี้ฉันแค่ต้องเดินไปตามนั้น ซอยูนนำทางฉันมาไกลขนาดนี้แล้ว และตอนนี้ส่วนสุดท้ายก็ขึ้นกับตัวฉันเอง ฉันตั้งใจมั่นว่าจะหลบหนีจากเมทริกซ์ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหน กระนั้นฉันก็ไม่ได้ร้อนรนกระวนกระวาย เพราะรู้ว่าอารมณ์เช่นนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องความรู้สึกมั่งมีของฉันแต่อย่างใด ฉันเขียนบันทึกความรู้สึกมั่งมี และใช้เวลาอยู่ตามลำพังเหมือนอย่างที่ทำก่อนไปญี่ปุ่น รู้สึกสบายใจ ราวกับกำลังลอยขึ้นไปตามกระแสน้ำ ฉันพยายามพิจารณาตัวเองเงียบๆในกระแสธารนั้น คิดย้อนกลับไปยังสิ่งที่ซอยูนบอก แล้วก็สงบใจ ฉันพยายามตรวจสอบจิตใจตนเอง ระหว่างที่อ่านหนังสือพิมพ์ และหนังสืออย่างที่เธอแนะนำ ถึงจุดหนึ่ง ฉันก็ได้อ่านเรื่องราวของนักธุรกิจที่ลาออกจากงานเงินเดือนสูง มาเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ก่อนหน้านี้ฉันคิดกับตัวเองว่า ดูนั่นสิ เขาลำบากลำบนอยู่เป็นปี และยังไม่ได้กำไรกลับคืนมาเลย การอยู่อย่างสบายๆ และปลอดภัยด้วยเงินเดือนน่ะดีกว่า นั่นแหละโลกแห่งความจริง แต่ตอนนี้ฉันหนีออกมาจากโลกทัศน์แบบจักรกลแล้ว จึงอ่านบทความเดียวกันนี้ด้วยความคิดที่ต่างไป พลังงานของคนคนนี้ไม่ถูกโลกจักรกลสูบออกไปอีกต่อไปแล้ว เขาหนีออกมาจากห้องขังได้แล้ว ฉันรู้สึกต่างไปเช่นกัน เมื่ออ่านเรื่องราวของผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียง ก่อนหน้านี้ฉันเคยคิดว่า คนคนนี้ต้องเก่งเรื่องเทคโนโลยีมากแน่ ผู้ประกอบการคนนี้มีไอเดียที่คนอื่นไม่มี และผู้หญิงคนนี้ทำงานสัปดาห์ละ100ชั่วโมง แน่นอนว่าคนที่ประสบความสำเร็จมีแค่ส่วนน้อยมากๆ คนธรรมดาอย่างฉันไม่อาจฝันจะไปถึงระดับนั้นด้วยซ้ำ ทว่าตั้งแต่ฉันตัดสินใจหนีออกจากเมทริกซ์ก็รู้สึกต่างออกไป คนคนนั้นฝึกมั่งมี เธอมั่นใจมากว่าอนาคตจะเป็นคนมั่งคั่ง และรับฟังเสียงภายในของตัวเอง หลังฟังสิ่งที่กูรูบอก ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงร่ำรวย ที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับฉันเลย ที่ฉันใช้ชีวิตเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในเครื่องจักร แต่ฉันไม่เชื่อว่าจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้ ไม่อาจจินตนาการถึงชีวิตที่ปราศจากเงินเดือน คิดว่าในเมื่อคนอื่นก็หักห้ามทุกอย่างเพื่อจะมีชีวิตรอด ตัวฉันเองก็ต้องทำเช่นกัน แต่ตอนนี้ฉันมีความกล้าที่จะหนีออกจากเมทริกซ์ เพราะการได้พบกับซอยุนอีกครั้ง ได้เรียนรู้เรื่องความรู้สึกมั่งมี และค้นหาสิ่งที่ต้องการ ฉันมั่นใจกับอนาคตว่าจะเป็นคนมั่งคั่ง จึงตัดสินใจค้นหาว่าตัวเองต้องการอะไร วันหนึ่ง ฉันอ่านบทสัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์ กับอดีตนักข่าวที่กลายเป็นนักเขียนนวนิยายที่ประสบความสำเร็จ มันเหมือนจู่ๆในหัวฉันก็มีหลอดไฟสว่างวาบขึ้นมา ฉันตะโกนว่า ฉันอยากเขียนหนังสือเรื่องวิธีร่ำรวย แบบนั้นคนจะได้เรียนรู้เรื่องความรู้สึกมั่งมีได้ แม้จะไม่เคยพบซอยูนตัวจริง ทุกอย่างชัดเจนขึ้นในทันใด จิตไร้สำนึกของฉันกำลังบอกเส้นทางสู่โชคดี ฉันบอกตัวเองว่า นั่นแหละ ฉันรู้แล้วว่าต้องการอะไร ฉันจะเขียนหนังสือ เรื่องความลับของความรู้สึกมั่งมี ฉันตัดสินใจตีพิมพ์หนังสือในสหรัฐทันที เพื่อที่คนทั่วโลกจะได้เรียนรู้วิธีร่ำรวยอย่างรวดเร็ว นักเขียนเกาหลีไม่เคยตีพิมพ์หนังสือในสหรัฐทันที โดยไม่ได้ตีพิมพ์ในตลาดเกาหลีก่อน และหนังสือแปลจากประเทศอื่น มีไม่ถึง 5% จากหนังสือทั้งหมดในสหรัฐ ไม่เพียงแค่นั้น ฉันยังเป็นนักเขียนใหม่ที่ไม่เคยมีหนังสือตีพิมพ์มาก่อนเลย ถ้ามองจากมุมโลกทัศน์แบบจักรกลแล้ว ดูเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่นักเขียนต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งไม่มีสำนักพิมพ์ระดับโลกรู้จัก จะออกหนังสือผ่านพวกเขาได้ แต่ฉันรู้ว่าฉันเปลี่ยนโลกได้โดยผ่านอารมณ์ของตัวเอง เหมือนกับคนรวยจริงทั้งหลาย ฉันผ่านประสบการณ์ เปลี่ยนโลกผ่านอารมณ์มาแล้วด้วยความรู้สึกมั่งมี ฉันค้นสัญญาณ มั่งมี ในเรื่องเขียนหนังสือนี้ พยายามสัมผัสความรู้สึกมั่งมี เรื่องอนาคต ในฐานะนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ แล้วความสุขและสบายใจ ก็ท่วมท้น ชัดเจนว่าเป็นไฟเขียว ฉันจึงไม่ลังเลอีกต่อไป เริ่มเขียนข้อเสนอทำหนังสือขึ้นมา ไม่กี่วันต่อมา ฉันต้องเดินทางไปทำงานต่างเมือง เพื่อดูแลงานของบริษัท ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเครื่องบิน และฝึกมั่งมี ฉันนึกถึงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ และดื่มด่ำไปกับความรู้สึกของการได้เขียนหนังสือที่ประสบความสำเร็จ ตอนนั้นเอง มีบางสิ่งพูดอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งในใจฉันว่า ลาออกจากงานซะ ตอนแรกฉันนึกว่าตัวเองฟังผิด กระทั่งระหว่างที่เขียนข้อเสนอ ฉันก็ไม่เคยคิดสักแวบว่าจะลาออกจากงาน ฉันอยู่ในโรงเรียนต่อด้วยบริษัทมาตลอด ไม่เคยคิดภาพชีวิตที่ไม่มีเงินเดือน และที่ให้ไปในตอนเช้า แต่เสียงนั้นในหัวฉันกลับดังขึ้น ก้องกังวานเมื่อฉันตื่นนอนตอนเช้า พาลูกชายไปส่งโรงเรียนอนุบาล และตอนอยู่ในที่ประชุม ฉันถามตัวเองว่า นี่คือเสียงที่ซอยูนพูดถึง ว่ากำลังบอกสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆใช่หรือเปล่านะ เสียงในใจฉันตอบกลับมาอย่างชัดเจน นี่คือเสียงของฉันเอง เธอเจอสิ่งที่ต้องการแล้ว และไม่ต้องปล่อยให้เมทริกซ์สูบพลังอีกต่อไป ที่จริงแล้วตอนนั้นอาชีพของฉันกำลังไปได้สวย ฉันทำงานเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสัมพันธ์ภายนอกองค์กร กับบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการระดับโลก สาขาเกาหลี มีเงินเดือนมั่นคง และเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี เมื่อไรก็ตามที่ฉันหยิบนามบัตรซึ่งมีตราบริษัทออกมา คนจะมองฉันด้วยสายตาอิจฉา งานของฉันเป็นที่ยอมรับด้วยการขึ้นเงินเดือน 15% เมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมา ตอนที่ฉันบอกว่าจะยื่นใบลาออก เพื่อนๆพากันตะลึงงันและคัดค้าน เพื่อนร่วมงานแนะนำว่าคุณจะลาออกจากงานไปเขียนหนังสือในเวลาแบบนี้นะเหรอ นั่นหุนหันพลันแล่นมากนะ รู้ไหมปีปีหนึ่งมีหนังสือตีพิมพ์กี่เล่ม เขียนเป็นงานอดิเรกในวันหยุดสุดสัปดาห์สิ เพื่อนร่วมชั้นเรียนปริญญาโทบริหารธุรกิจคนหนึ่งที่ฉันสนิทด้วยบอกว่า ใครกันจะอยู่รอดได้ด้วยการทำแค่สิ่งที่ต้องการอย่างเดียวในวัยขนาดคุณ คุณอาจเสียหน้าที่การงานและลงเอยด้วยการดูแลลูกอยู่บ้านก็ได้นะ ล้มเลิกความฝันไร้สาระแล้วมีสติหน่อยเถอะ 40 เดินไปตามเส้นทาง ความวิตกและหวาดกลัว พากันชูคออยู่ในใจฉัน เมื่อได้ยินเสียงคัดค้านจากคนรอบข้าง ที่เต็มไปด้วยความคิดฝังหัว ฉันคิดว่าบางทีพวกเขาอาจพูดถูก ฉันไม่ได้อายุ 20 กว่าอีกแล้ว ถ้าฉันคิดผิดเรื่องลาออกล่ะ ฉันจะมีปัญญาเลี้ยงดูลูกได้ยังไง คนจะคิดกับฉันยังไง เมื่อฉันไม่มีงานทำ ถ้าอยากเขียนหนังสือสักเล่ม ฉันทำในระหว่างที่มีงานมั่นคงก็ได้ เพราะกังวลมาก ฉันเลยอีเมลถึงซอยูน เขียนไปว่าเสียงในหัวฉันบอกให้ลาออกจากงาน แต่พอฟังทุกคนที่รู้จัก ฉันกลับไม่แน่ใจ แล้วคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร เธอตอบกลับมาในไม่กี่วันให้หลัง ฉันอ่านอีเมลคุณและคิดว่าคุณรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ คุณต้องการความมั่นใจเพื่อขจัดความวิตกกังวล โปรดพยายามสัมผัสความรู้สึกที่อยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว คำตอบของเธอ ละลายความวิตกกังวลเหมือนหิมะในฤดูใบไม้ผลิฉันคิดว่ากูรูเชื่อใจฉัน ฉันหาคำตอบนี้ได้ด้วยตัวเองฉันจะถามตัวเองอีเมลของซอยูนมอบความกล้าให้ฉันค้นหาคำตอบบอกตัวเองฉันตรวจสอบความรู้สึกเมื่อในหัวเต็มไปด้วยความวิตกและหวาดกลัวพบว่ามีแต่ความไม่สบายใจอย่างไร้ที่สิ้นสุดร่างกายฉันตึงเครียด ปวดท้องช่วงล่างและรู้สึกเหมือนมีหินหนักๆบดทับหน้าอกเสียงรบกวนหมุนวนอยู่ในหัวฉันเหมือนเฮอริเคนทรงพลังสัญญาณมั่งมีเป็นสีแดงอย่างไม่ต้องสงสัย ฉันตะโกนออกมา โอ้นั่นเป็นไฟแดงความวิตกและกังวลของฉันเป็นเสียงที่ผิดพลาดทั้งนั้นฉันได้ตัวช่วยตัดสินใจจากทางอื่นด้วยโลกที่ฉันฝึกมั่งมีอยู่ตลอดนั้นดูเหมือนกำลังจะบอกเส้นทางสู่ความโชคดีอยู่ไม่นานหลังจากอีเมลของซอยุนมาถึงฉันก็ได้รับสายจากบริษัทตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ในวันหนึ่งถามว่าฉันอยากขายอพาร์ตเมนต์ไหมตอนได้ยินราคาตลาดของอพาร์ตเมนต์แล้วฉันแทบตกจากเก้าอี้มันสูงกว่าราคาเมื่อปีก่อนเกือบ 300,000 เหรียญเท่ากับฉันออมเงินเดือนละ 5,000 เหรียญนาน 5 ปีความรู้สึกมั่งมี มอบลาภลอยนี้ให้โดยที่ฉันไม่ได้ใช้เงินสักแดงฉันอดอัศจรรย์ใจไม่ได้ตอนเซ็นสัญญาขายนี่คือปาฏิหาริย์ความรู้สึกมั่งมีโลกแห่งความรู้สึกมั่งมีเป็นอย่างนี้นี่เอง หลังจากขายอพาร์ตเมนต์ครอบครัวกับฉันก็ไปกินมื้อค่ำแสนสบายที่ร้านอาหารฝรั่งเศสตอนเย็นวันนั้นฉันซื้อชุดสูทใหม่ดูดีให้สามีและชุดรถไฟตั้งโต๊ะที่ลูกชายอยากได้ให้เขา ฉันมีความสุขเหลือล้น การใช้เงินก้อนนี้พิสูจน์ว่าฉันมีเหลือเฟือ ระหว่างดื่มไวน์ราคาแพงฉันก็คิดว่าว้าว เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้มาหาฉันนั่นเหลือเชื่อมาก ไม่กี่วันต่อมาฉันกำลังต่อแถวในร้านกาแฟตรงข้ามออฟฟิศระหว่างที่ฝึกมั่งมีไปตามปกติแต่บางอย่างในมือฉันเกิดรู้สึกแปลกๆฉันก้มลงและเห็นบัตรผ่านเข้าบริษัทแยกเป็นสองส่วนเหมือนโดนมีดตัดทั้งที่ไม่ได้ตกหรือไปชนกับอะไรแต่พลาสติกเนื้อหนากลับแตกได้ ฉันอึ้งงันไปเหมือนโดนค้อนทุบนั่นคือคำตอบชัดเจนที่กำลังบอกฉันว่าควรทำอะไรฉันอุทานออกมานี่เป็นสัญญาณจากโลกแห่งความรู้สึกมั่งมีฉันต้องเชื่อฟังเสียงในใจตอนนี้ฉันไปทำงานและนัดพบกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารโดยไม่ลังเลอะไรอีกต่อไปแจ้งเขาว่าฉันจะลาออกจากงานเพื่อเขียนหนังสือตอนออกจากห้องทำงานเขาใจของฉันนิ่งเย็นเหมือนทะเลสาบและเต็มไปด้วยความสุขสงบไม่กี่วันต่อมาฉันถือกล่องใส่ข้าวของเมื่อออกจากงานพอถึงบ้านฉันก็อีเมลหาซอยูนเพื่อบอกให้เธอรู้การตัดสินใจของฉันแล้วนอนหลับสบายยิ่งกว่าครั้งไหนๆเมื่อตื่นขึ้นมาตอนสายโด่งของวันต่อมา ฉันก็ไม่มีงานให้ต้องรีบร้อนไปทำและตารางแน่นเอียดอีกมือถือของฉันมักจะดังไม่หยุดหย่อนแต่ตอนนี้มันเงียบกริบเวลาของฉันเป็นของตัวเองแล้วตอนนี้ฉันต้มน้ำและชงกาแฟเงียบๆกลิ่นกาแฟอบอวลไปทั่วบ้าน และรู้สึกราวกับตัวซอยุนเองมาอยู่ตรงหน้าพร้อมส่งยิ้มอย่างพิศวงฉันคิดภาพตัวเองดื่มกาแฟกับเธอและใช้มือประคองถ้วยสูดกลิ่นหอมหวนเข้าลึกจากนั้นโทรศัพท์ฉันก็ฟื้นคืนชีพเริ่มส่งเสียงร้องเป็นวิดีโอคอลฉันต้องหยิบขึ้นมาหือสายจากซอยูนนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเคยโทรหาฉันเธอยิ้มร่าเริงท่ามกลางแสงแดดในวิดีโอด้านหลังเธอคือทัศนียภาพเทือกเขาอันงดงามกับทะเลสาบเธอบอกว่าอยู่ที่กระท่อมใกล้ทะเลสาบในนิวซีแลนด์พอใส่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนสีน้ำเงินซีดแล้วเธอดูเปล่งประกายเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์เธอดูแข็งแรงขึ้นและกระฉับกระเฉงมากกว่าก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกถึงพลังอันเปี่ยมล้นของเธอได้แม้กระทั่งหลังจากเราวางสายแล้วฉันได้รับความมั่นใจจากกูรูสนับสนุนจึงนั่งลงที่คอมพิวเตอร์ในทันทีและเขียนข้อเสนอทำหนังสือของตัวเองจากนั้นอีเมลไปถึงบริษัทตัวแทนหนังสือชั้นนำในสหรัฐ2 สัปดาห์ผ่านไปฉันได้รับจดหมายปฏิเสธมากมายจากตัวแทนในระหว่างนั้นแต่ใจกลับยังไม่สั่นคลอนฉันมั่นใจว่ากำลังเดินไปบนเส้นทางสู่โชคดีด้วยความรู้สึกมั่งมีจากนั้นเช้าวันหนึ่งฉันก็ตื่นขึ้นมาแล้วควานหาโทรศัพท์ตามนิสัย อีเมลฉบับหนึ่งจากชื่อที่ไม่คุ้นเคยเตะตาฉันมันมาจากตัวแทนชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเธอเขียนมาว่าเห็นข้อเสนอของฉันแล้วและอยากเซ็นสัญญาฉันโดดพลุงออกจากเตียงเหมือนสปริงเหมือนเช่นเช้าวันนั้นที่ฉันได้คำตอบกลับจากซอยูนครั้งแรกฉันไม่อาจคาดการได้ว่าอีเมลนี้จะมาถึงแต่ก็ไม่ประหลาดใจเพราะรู้ว่าฉันได้สร้างอนาคตของตัวเองในโลกแห่งความรู้สึกมั่งมีเอาไว้แล้วตอนนี้ฉันกำลังเดินไปบนเส้นทางนั้นเส้นทางที่ทอดยาวไปสู่ผืนป่าที่ไม่รู้จักตรงหน้าแต่ฉันกลับไม่กังวลหรือหวาดกลัวเพราะรู้ว่าการเดินตามเส้นทางนั้นจะพาฉันไปสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงอาทิตย์ส่องแสงอากาศสดชื่นและนกก็ร้องระรัวพอมองไปที่ข้างตัวฉันก็เห็นรอยยิ้มอบอุ่นของซอยูนส่งแรงใจให้ไปต่อฉันกำลังอยู่ในปัจจุบันขณะนี่แหละคือความรู้สึกมั่งมี จบแล้วครับ The Having ความลับของความมั่งมี และพบกันใหม่หนังสือเล่มถัดไปครับ